สวัสดีพ่อมดแม่มดและเหล่ามักเกิลทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakura อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะพามาลงแบบว่าโซโล่นะครับของท้าทายนะ ท้าทายฝันร้าย สอง นั่นเองนะครับ หรือว่า Echoing Nightmare ทู นั่นเองนะฮะ เออ คือปกติเนี่ยเราจะลงกัน สาม คนใช่ไหม แต่เนี่ยผมผมมองว่าเราสามารถลงคนเดียวเนี่ย มันอาจจะง่ายกว่าหรือเปล่านะครับ เออ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มี Spellbook แบบอยู่กลางๆเนาะ เออ แบบว่าไม่ได้แบบเพิ่งเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ลองลองทำคนเดียวดูอาจจะอาจจะง่ายกว่าการที่ไปลงสามคนนะครับอืมมอนก็จะแบบลดความถึกลงนะ เออ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง deck นะครับที่ซากุระใช้นั่นเองนะครับ อ่าก็จะเป็น Echo ของ Neville Longbottom นั่นเองนะครับ ก็เอาแบบอธิบายสั้นๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูแบบตัว gameplay กันว่าแบบจะทำยังไง ให้จำไว้ว่า buff ของคิวนะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องมี buff เอ่อของบ้าน Hufflepuff แถวสุดท้ายนะครับ ตัวนั้นที่ว่าก๊อป Companion นะครับ กับ summon ที่เราเสกออกมาเป็นสองตัวอันนั้นนะจำเป็นมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยนะฮะ let's go อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่าน่าเพื่อนๆหลายคนน่ะ น่าจะมีแบบเพื่อนในกิลด์พาลงผ่านไปแบบหลายคนแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมทำสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงนะครับ อ่าเริ่มมาเนี่ยเราดู buff สีสีเหลืองนะที่เท้า ก็คือให้ buff เต็มอ่ะขึ้นหัวแล้วเราเสก companion เลยนะครับ น้องลอตตี้จะออกมาสองตัวแบบนี้ อย่าใช้ buff กับเอ่อการ์ดอื่นนะ พยายามใช้กับ companion นะครับ อันนี้ให้ดูอันนี้ buff ขึ้นหัวละ ผมจะเสกเป็นฟีนิกซ์ต่อเลยนะครับ อ่ารอบสองจะไม่ต้องเสกฟีนิกซ์มานะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่จะ heal ไป heal น้องลอตตี้ แต่ว่านี้เราปล่อยไปตรงกลางไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวน้องก็เกิดใหม่นะ เอออ่ะเดี๋ยวเราดึงรวบมาตรงกลางนะฮะ เออ โกเลมเอามาบล็อก skill แบบนี้นะฮะ แบบว่าการแบบ skill เอ โอ อี ได้ดีเลยนะครับ เอาตัวเราเนี่ยออกห่างจากน้องลอตตี้นะเอามาตาม mana เต็มก็ใช้ใช้ไปเถอะครับ ใช้ใช้แบบเสก summon อะไรไปก่อนนะฮะ เออ อันนี้ก็หมอก เดี๋ยวหมอกเนี่ย ดูว่า อ่ะหมาป่ามานะครับ เดี๋ยวเราเสกป้าเลย อ่ะ ตอนที่ว่ามี buff ด้วยนะ buff ของกิวเนี่ยจะได้ป้าสองตัว แล้วก็เสกหมอกไปที่แก๊งน้องลอตตี้นั่นเองนะครับ เพื่อที่ว่าน้องเนี่ยจะได้ไม่โดนโจมตีเนาะ อันนี้เราก็ยืนแบบชิลๆ อุ๊ยอุ๊ยใกล้เต็มแล้ว อันนี้เรา Witch Bear ไปตรงแบบว่าที่ที่มอนเยอะที่สุดเนาะ เออ ดูดีๆนะครับ แล้วก็หมอกเรื่อยๆนะ เพื่อที่แบบว่า ลอตตี้จะได้แบบปั๊ม mana ให้เราแบบปลอดภัยนะทุกคน เฮ้ยโอ้โหตัวนี้ตัวนี้แรงเราต้องรวบนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรา golem มาบล็อก skill นะครับ ตัวนี้ อวดาแรงมาก อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรา เราจะวิชแบงไหมอ๋อมอนยังไม่รวมอ่ะมอนรวมแล้วฮะวิชแบงเลยแล้วก็รอ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะโอ้ยรอนรอนตุย ตอนนี้เราใกล้จะร้อยยี่สิบแล้วนะครับเราจะได้ร้อยยี่สิบ gem แล้วอันนี้เราก็ อีกสามตัวเท่านั้นเองครับทุกคน อ่ะปล่อย summon เพื่อกัน skill ไปก่อนนะครับแล้วก็หมอบตรงลอตตี้เรื่อยๆนะ เออช่วงแบบ late โอ้โหตอนนี้น่าจะใกล้ตุยแล้วทุกคนอ่ะตอนนี้ gem เกินแล้วนะครับก็ โหฉิวเฉียดก็วันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ผมAzzarAZakuraขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย